Herbal Expert by mayuree คุยเรื่องสมุนไพรกับอาจารย์มยุรีตั้งเกียรติกำจาย
สวัสดีค่ะ ก็มาพบกันอีกครั้งในวันพุธที่ 9 กันยายน 2563 นะคะ วันนี้ก็จะมาคุยกันเรื่องสมุนไพรลดความดันโลหิตนะคะ บนหลักฐานเชิงประจักษ์ในคนก็คือมีสมุนไพรตัวใดบ้างที่มีงานวิจัยในผู้ป่วยความดันโลหิตสูงนะคะ ว่าช่วยลดได้นะคะ ก็จะคุยกันมีตัวกระเทียม ชาชงกระเจี๊ยบแดง รากระย่อม ชาเขียว น้ำขึ้นช่าย เจียวกู่หลานหรือปัญจขันธ์ ขิง สารสกัดหญ้าหวาน น้ำตะไคร้ ดอกคำฝอย หญ้าคา มะรุม ทองพันชั่ง บัวบก ใบหม่อน และพลูคาวนะคะ ว่ามีตัวไหนบ้างมีงานวิจัยในผู้ป่วยความดันโลหิตสูงรับรองกลุ่มแรกก็คือเป็นกลุ่มที่มีงานวิจัย ในคนไข้ความดันโลหิตสูง และพบว่าได้ผลนะคะ มีตัวไหนบ้าง ก็ตัวแรกก็จะเป็นผงกระเทียมนะคะ มีงานวิจัยเยอะเลย 17 การศึกษา ในคนที่มีความดันโลหิตสูง และคนที่ความดันปกติ 735 คนนะคะ รับประทานผงกระเทียม ขนาด 300 ถึง 2,400 กรัมต่อวันนะคะ เป็นเวลาอย่างน้อย 2 สัปดาห์ พบว่าคนที่มีความดันโลหิตสูงเนี่ย เมื่อรับประทานผงกระเทียมเข้าไปแล้วเนี่ยลด ความดันได้ประมาณ 3 มิลลิเมตรประหลอด ก็ลดไม่ได้เยอะมากนะคะ แต่คนที่ความดันปกติเนี่ยผงกระเทียมไม่ลดความดัน นะคะ ก็คือหมายถึงว่ากินไปแล้วช่วยป้องกันโรคความดันได้หรือไม่ในคนปกติคือช่วยไม่ได้นะคะ คนที่ความดันโลหิตสูงเนี่ยถ้ารับประทานผงกระเทียมก็ลดได้เล็กน้อย เพราะฉะนั้นจึงไม่แนะนำให้รับประทานแทนยา ลดความดันที่คุณหมอให้นะคะ ถ้าจะใช้ก็ใช้เสริมเท่านั้นเองนะคะ ใช้เสริมก็ลดได้ประมาณ 3 มิลลิเมตรประหลอด ถ้าเทียบกับการ คุมอาหารเค็มเนี่ย การคุมอาหารเค็มก็จะลดความดันได้เยอะกว่าผงกระเทียมนะคะ ข้อควรระวังในการใช้กระเทียมมีอะไรบ้าง ถ้าเรารับประทานกระเทียมสดแล้วกินปริมาณมากเนี่ยต้องระวังก็คืออาจจะระคายเคืองทางเดินอาหาร มากกว่าในรูปของสารสกัดกระเทียมนะคะ เพราะฉะนั้นก็ต้องระวังในคนที่มีอาการกรดไหลย้อนนะคะ ก็อาจจะทำให้โรคแย่ลงถ้าเกิดรับประทานในปริมาณมากนะคะ แล้วก็หญิงให้นมบุตรเนี่ยก็ไม่แนะนำให้รับประทานกระเทียมปริมาณเยอะๆนะคะ หรือสารสกัดกระเทียม เพราะว่า สารสำคัญในกระเทียมเนี่ยก็จะผ่านไปที่น้ำนม แล้วก็ทารกตอนให้นมก็จะได้ไปด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นทารกก็จะมีอาการปวดท้องแบบโคลิกนะคะ ก็จะปวดท้อง ค่อนข้างเยอะ เดี๋ยวเด็กก็จะร้องงองแงนะคะ อันกรณีอื่นที่จะต้องระวังก็คือบางคนกินไปแล้วก็อาจจะมีอาการแพ้ได้นะคะ ถ้ารับประทานในปริมาณมากก็อาจจะมีเหงื่อหรือลมหายใจก็จะมีกลิ่นกระเทียมได้ แล้วก็บางทีผิวหนังจะไวต่อแสง ไวต่อแสงก็คืออาจจะไปถูกแสงแดด ไม่มากนัก แต่ก็อาจจะมีอาการแสบร้อนนะคะ ถ้ารับประทานกระเทียมปริมาณมากนะคะ แล้วก็อาการข้างเคียงอื่นๆที่ก็ไม่ได้เป็นมากก็มีคลื่นไส้อาเจียนหรือท้องเสียก็อาจจะพบได้ในบางคนนะคะ ถ้ารับประทานในปริมาณมาก แล้วก็คนที่รับประทานยาวาฟารินนะคะ ควรหลีกเลี่ยงการรับประทานร่วมกับกระเทียม ไม่ว่าจะเป็นกระเทียมสดหรือสารสกัดกระเทียม นะคะ เพราะอาจจะเพิ่มความเสี่ยงการเกิดเลือดออกได้ ตัวที่2ที่ได้ผลในการลดความดันก็คือชาชงกระเจี๊ยบแดงมีงานวิจัย 5 การศึกษาในผู้ที่มีความดันโลหิตสูงนะคะ พบว่าลดความดันทั้งค่าบนค่าล่างได้ประมาณ 4 มิลลิเมตรประหลอด ก็ลดได้ไม่มากนักนะคะ แต่ว่าลดได้ นอกจากนี้ยังพบว่าลดระดับน้ำตาลในเลือดได้ด้วย ก็ได้ประมาณ 4 มิลลิกรัมต่อเดซิลิตรนะคะ ก็ลดได้ไม่มากเท่าไหร่ ส่วนลดไขมันล่ะ ลดได้ไหม หลายการศึกษาเนี่ยพบว่า ชาชงกระเจี๊ยบแดงเนี่ยยังไม่ลดไขมันในเลือดนะคะ ส่วนข้อควรระวังในการใช้มีอะไรบ้าง คือถ้ารับประทานในปริมาณมากหรือดื่ม น้ำชาชงกระเจี๊ยบมากนะคะ ก็อาจจะมีอาการระคายเคืองทางเดินอาหาร ปวดมวนท้อง มีแก๊สในทางเดินอาหารหรือท้องเสียได้นะคะ เพราะว่า ตัวกระเจี๊ยบแดงมีฤทธิ์ระบายอ่อนๆนะคะ ถ้ารับประทานปริมาณมากก็อาจจะทำให้ท้องเสียได้นะคะ ผู้สูงอายุที่ดื่มน้ำกระเจี๊ยบเป็นประจำหรือชาชงกระเจี๊ยบประจำเนี่ยควรจะต้องดื่มน้ำตามมากๆ เพราะว่ากระเจี๊ยบเนี่ยมีฤทธิ์ขับปัสสาวะ กระเจี๊ยบแดงนะคะ ไม่ใช่กระเจี๊ยบเขียวที่ ลวกผัก กินนะคะนั่นก็คนละอย่างกัน นะคะ กระเจี๊ยบแดงนะคะถ้ารับประทานแล้วจะมีฤทธิ์ขับปัสสาวะนะคะ เพราะฉะนั้นผู้สูงอายุก็ต้องดื่มน้ำทดแทนมากๆ ไม่งั้นอาจจะเกิดการขาดน้ำแล้วก็เลือดไปเลี้ยงที่ไตลดลง ไตวายเฉียบพลันได้นะคะสำหรับผู้ป่วยโรคไตเนี่ย ไม่แนะนำให้ใช้นะคะ เพราะว่าคนไข้ไตก็จะได้ยาขับปัสสาวะจากคุณหมอให้อยู่แล้ว ถ้าเราไปทานกระเจี๊ยบอีก ก็จะตีกันนะทำให้ขับปัสสาวะเยอะเกินไปนะคะ แล้วก็เลือดไปเลี้ยงที่ไตลดลงไตวายได้นะคะ ตัวที่3นะคะที่มีผลลดความดันก็คือรากระย่อมนะคะ ตัวนี้ก็เป็นสมุนไพร โบราณนะคะ ก็รู้จักกันมานานแล้ว แล้วก็มีการนำมาพัฒนาเป็นยาแผนปัจจุบันนะคะ ชื่อว่ายาเลสปีน ซึ่งมันเป็นสารสำคัญในรากระย่อมนะคะ ที่มีฤทธิ์ลดความดัน ได้ค่อนข้างมากนะคะ แต่ปัจจุบันยาตัวนี้เขาไม่ค่อยได้ใช้แล้ว เนื่องจากว่าอาจจะมีอาการไม่พึงประสงค์หลายอย่างนะคะ แล้วก็ ไม่ได้มีงานวิจัยรับรองเรื่องของการป้องกันภาวะแทรกซ้อนของโรคความดันโลหิตสูงนะคะ เช่นโรคหัวใจหรือชะลอไตเสื่อมนะคะ แล้วก็ตัวนี้จะต้องระวังการใช้ในผู้ป่วยโรคไตเรื้อรังนะคะ ถ้าลดความดันเยอะเกินไปเลือดไปเลี้ยงที่ไตลดลงไตก็อาจจะวายได้นะคะ แล้วก็ผู้ป่วยโรคหืด หรือคนที่มีนิ่วในทางเดินน้ำดีนะคะผู้ป่วยซึมเศร้าหรือผู้ป่วยพาร์กินสันนะคะเพราะว่ารากระย่อมเนี่ยอาจจะทำให้อาการแย่ลงได้นะคะกลุ่มนี้ก็ต้องใช้ด้วยความระมัดระวังหรือถ้าไม่จำเป็นก็ไม่แนะนำให้ใช้นะคะ สำหรับผู้สูงอายุเนี่ย แนวทางการใช้ยาอย่างสมเหตุผลในผู้สูงอายุเนี่ยเขาไม่แนะนำให้ใช้เลสปีนนะคะหรือรากระย่อมที่มีสารสำคัญก็คือเลสปีนเนื่องจากว่า อาจจะทำให้หัวใจเต้นช้าลงแล้วก็ความดันต่ำขณะเปลี่ยนท่าซึ่งจะเป็นอันตรายในผู้สูงอายุนะคะเพราะฉะนั้นก็ไม่แนะนำให้ใช้ในผู้สูงอายุทีนี้ ก็พบคนไข้โรคไตค่ะ คนไข้ก็มีอาการ เหนื่อย เพลียนะคะคนไข้ก็ซื้อยาหอมมาชงกินแล้วก็บอกว่ากินแล้วรู้สึกดีขึ้นผลปรากฏว่าก็กินไม่เยอะอาทิตย์หนึ่งก็กินแค่ 2-3 ครั้งนะคะก็กินมานานและมากกว่า3เดือนนะคะ ผลปรากฏว่าคนไข้ต้องมานอนโรงพยาบาลเนื่องจากไตวายเฉียบพลันก็ไปดูว่าในยาหอมเนี่ยมีอะไรทำให้คนไข้ไตวายเฉียบพลันผลปรากฏว่าในยาหอมเนี่ยมีรากระย่อมมันก็เลยลดความดัน เยอะเกินไปนะคะเลือดไปเลี้ยงที่ไตลดลงคนไข้ก็เลยไตวายคนไข้คนนี้ก็อายุเยอะแล้วนะคะประมาณ70กว่า80ปีนะคะนี่ก็จะ เป็นปัญหาได้ในผู้สูงอายุที่ใช้รากระย่อมนะคะเพราะฉะนั้นก่อนใช้สมุนไพรอะไรนะคะให้ดูก่อนว่ามีส่วนประกอบอะไรบ้างนะคะส่วนประกอบไหนใช้ได้ส่วนประกอบไหนห้ามใช้นะคะใน ผู้สูงอายุหรือในผู้ที่มีโรคประจำตัวนะคะนี่ก็เราก็ต้องดูก่อนไม่งั้นอาจจะเป็นอันตรายต้องมานอนโรงพยาบาลได้นะคะ ตัวถัดมาที่มีงานวิจัยพบว่าได้ผลลดความดันก็คือชาเขียวนะคะก็เคยพูดไปแล้วในเทปเกี่ยวกับชาเขียวนะมันมีงานวิจัยเยอะเลย24การศึกษาในคน ที่มีความดันโลหิตสูงหรือคนที่มีน้ำหนักตัวเกิน 1,697 คนนะคะพบว่าลดความดันโลหิตได้ประมาณ1มิลลิเมตรประหลอดก็ลดได้น้อยกว่าผงกระเทียมหรือชาชงกระเจี๊ยบแดงนะคะสำหรับชาเขียว ตัวถัดไปก็เป็นน้ำขึ้นช่ายนะคะ ก็คนก็ เชื่อว่าน้ำขึ้นช่ายเนี่ยลดความดันได้นะคะก็มีการใช้กันเอามาคั้นน้ำกินนะคะ งานวิจัยในผู้ป่วย ที่มีความดันโลหิตสูงเนี่ยเขาก็ทำการศึกษาแต่ในคนไข้จำนวนไม่มากนะคะ หลัก 20-30 คนนะคะไม่เกิน100 คนก็คือเป็นคนไข้จำนวนน้อยเนี่ยพบว่าน้ำขึ้นช่ายเนี่ย อาจช่วยลดความดันโลหิตได้นะคะแต่ว่ายังไม่มีงานวิจัยในคนจำนวนมากๆนะคะก็เดี๋ยวรองานวิจัยในคนจำนวนมากเพื่อยืนยันว่าจะลดความดันได้มากเท่าไหร่นะคะสำหรับน้ำขึ้นช่าย จากงานวิจัยจำนวนน้อยๆเนี่ย ก็พบว่าอาจจะลดได้นะคะ อีกกลุ่มหนึ่งกลุ่มที่มีงานวิจัยในผู้ป่วยความดันโลหิตสูงแต่พบว่ายังไม่ได้ผลหรือให้ผลไม่แน่นอนนะคะมีสมุนไพรตัวไหนบ้างก็มีเจียวกูหลานกับขิงเนี่ยมีงานวิจัยในผู้ที่มีภาวะอ้วนหรือผู้ป่วยเบาหวานจำนวนน้อยนะคะ ก็พบว่ายังไม่ลดความดันโลหิตนะคะ แต่ยังไม่มีงานวิจัยในผู้ป่วยที่มีความดันโลหิตสูงนะคะว่าจะลดได้มากหรือน้อยงั้นก็ต้องรองานวิจัยต่อไปนะคะสำหรับเจียวกูหลานกับขิงนะคะมีงานวิจัยจริงแต่ว่าในผู้ป่วยเบาหวานกับคนที่มีภาวะอ้วน ทำการศึกษาในคนกลุ่มนี้จำนวนไม่มากแล้วก็พบว่ายังไม่ได้ช่วยลดความดันโลหิตนะคะ ตัวถัดไปคือสารสกัดหญ้าหวานมีงานวิจัย 11 การศึกษาในผู้ที่มีความดันโลหิตสูงนะคะในคนไข้ประมาณ 400 คนพบว่ามีทั้งที่ได้ผลและไม่ได้ผล ก็เลยยังสรุปไม่ได้นะคะว่าสารสกัดหญ้าหวานเนี่ยลดความดันได้หรือไม่นะคะก็ต้องรองานวิจัยที่น่าเชื่อถือ ต่อไปนะคะ กลุ่มที่3เนี่ยยังไม่มีงานวิจัยในคนที่เป็นความดันโลหิตสูงเลยว่าลดความดันได้หรือไม่ แต่ทำไมมีการโฆษณากันว่าลดความดันได้ก็เป็นงานวิจัยในหลอดทดลองหรือในสัตว์ทดลองนะคะแต่ยังไม่มีงานวิจัยในคน มีตัวไหนบ้างน้ำตะไคร้ ดอกคำฝอยหญ้าคา มะรุม ทองพันช่างบัวบกใบหม่อนหญ้านางและพลูคาวนะคะสมุนไพรที่กล่าวไปเมื่อตะกี้คือยังไม่มีงานวิจัยในผู้ป่วยความดันโลหิตสูงเลยว่าลดความดันได้หรือไม่นะคะก็ต้องรอการศึกษาต่อไปนะคะ ข้อควรระวัง มีโฆษณาชาชงสมุนไพรว่าลดความดันได้เขาก็ผสมกันหลายตัวนะคะแต่ตัวหนึ่งที่เห็นก็คือเขาเขียนไว้ว่าเขาผสมชะเอมเทศ ตัวเนี้ย ไม่ได้ช่วยลดความดัน นอกจากนี้ยังทำให้เกิดอาการบวมน้ำและความดันโลหิตสูงเพราะฉะนั้นถ้าใช้ผลิตภัณฑ์ ลดความดันโลหิตสูงเนี่ยต้องดูว่าเป็นสมุนไพรตัวที่มีงานวิจัยในคนไข้ความดันสูงอะ รับรองว่าลดได้ นะคะ เพราะฉะนั้นอย่าเลือกใช้ตัวที่มีผสมชะเอมเทศตัวนี้จะทำให้ความดันโลหิตสูงนะคะไม่ได้ช่วยลดนะคะนี่ก็ต้องระวังบางที ข้อมูลที่ได้ใน สื่อต่างๆนะคะก็อาจจะมี ถูกบ้างผิดบ้างนะคะฉะนั้นคนฟังหรือคนอ่านก็ต้องคัดกรองอีกทีหนึ่งว่าอันนี้เชื่อถือได้หรือไม่ได้นะคะก่อนตัดสินใจใช้นะคะไม่งั้นก็อาจจะเกิดผลเสียแทนที่จะเกิดผลดีอย่างที่เราต้องการนะคะเพราะฉะนั้นสุดท้ายนี้ขอฝากเอาไว้ว่าก่อนใช้สมุนไพรหรือผลิตภัณฑ์เสริมอาหารใดนะคะถ้าไม่ทราบไม่แน่ใจว่าข้อมูลที่ได้มาน่าเชื่อถือหรือไม่นะคะโดยเฉพาะข้อมูลที่ได้จากคนขายหรือบริษัทที่ขายผลิตภัณฑ์ต่างๆพวกนี้เขาก็มักจะให้ข้อมูล ว่า สมุนไพรเขาได้ประโยชน์ แต่ข้อควรระวังเขาก็จะให้ข้อมูลน้อยมากหรือบางทีไม่มีพูดถึงนะคะ แบบนี้ก็ให้ถามเภสัชกรก่อนนะคะ โดยเฉพาะคนที่มีความดันสูงเนี่ยจะต้องปรึกษาแพทย์ประจำตัวก่อนจะตัดสินใจใช้อะไรนะคะ เพื่อจะได้ประโยชน์จากการใช้แล้วก็ปลอดภัยแล้วก็คุ้มค่าค่ะ สวัสดีค่ะ